ไหน
ก็ใส่เทใส่เลยนิดเดียวนิดเดียวเอาลงต่ำๆเอาลงต่ำๆเอาลงต่ำๆโอเค โอเคพอ โอเค แล้วรอแป๊บหนึ่ง ตอกให้มันแตกตรงมุมโอเค
โอ
หนูดูตรงที่มันเป็นรอยอ่ะหนูดูตรงที่มันเป็นรอย
้
เอาอะไรเอาลงต่ำๆเอาลงต่ำๆโอเคนั่นแหละเอาลงอีก แกะเลยดึงออกลง โอเค
โอ้
โอเค โอ้ระวังร้อนระวังร้อนมือโอเคเดี๋ยวแม่เอาออกให้ เอาไปทิ้งขยะค่ะเอานี้ไปด้วยเอาเปลือกมันมาแบบกลางเปลือกมันออก อันนี้เดี๋ยวแม่ทำให้
โอ้
ฟอ
แบบเละเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรมือเราทำครั้งแรกไงคะ ทำครั้งแรกไงคะลูก
มันไม่แตกให้เลย
โอเคไปทิ้งขยะค่ะ
เขาไม่แตกให้เรา ไอ้ทองกินเกลือกินน้ำท่วม
ไม่เอาไม่พูดอย่างนั้นสิลูก โอเค เอามาสิมาทอดไข่ซะสิ มือหนึ่งจับกระทะ อีกมือหนึ่งแซะไข่เจียวออกมือหนึ่งจับกระทะอีกมือหนึ่งแซะไข่เจียว
โอ้น่ากลัวจัง
อ่ะ ทำ แม่ครัวตัวน้อยของค่อย นั่นแหละอ่ะ
แม่ค่อย
แซะอ่ะ
ดูคงไปตาม
นี่ทำอย่างนี้นะคะนี่ เห็นไหม
คือทำไมมัน
มันติดกระทะ เห็นไหมนี่ ทำอย่างนี้ แซะออกหนูจับกระทะแน่นๆนะลูกจับกระทะแน่นๆนะ ไม่ให้มันเลื่อนนะอย่างนั้นแหละ
เนี่ยหนูจับอยู่เนี่ย
นั่นแหละเห็นไหม
จับแล้วแม่ก็
อย่างนี้ไงเห็นไหม เห็นไหม นี่อันนี้หลายๆคนอาจจะมองเป็นไข่เจียวนะคะมันคือไข่ดาวนะทุกคน <laughs> เห็นไหมคะเอาความเนาะเอาสุกๆเนาะ
อือฮะ
อันนี้จะเอาสุกๆนะทุกคนอู้
โอ้
เห็นไหมโอเคอ่ะถือไว้
หนูรู้สึกว่ามันไม่สุกเลย
กระทะต้องจับไว้ไม่ให้มันเลื่อนจากเตากระทะต้องจับไว้ โอเค อ่ะ คิดว่าได้ยังได้แล้ว
ยัง
ถ้าคิดว่าได้แล้วก็เอามาคว่ำ เลย โอเค
มันต้องรออีกนิดนึง
โอเคถ้าหนูคิดว่าหนูได้แล้ว
ต้องให้มันดิดก่อน
ถ้าหนูคิดว่าได้แล้วหนูก็ยกทั้งกระทะมาเลยแล้วก็เทลงตรงนี้เลย
แป๊บนึงมันต้องรอให้มันติดกระทะ
ไม่มันไม่ติดกระทะแล้วค่ะมันไม่ติดกระทะแล้วถ้าหนูคิดว่าหนูพอแล้วหนูก็เทลงเลยอันนี้คือไข่ดาวหนู เท โอเค นั่นแหละ
ทำไมกระทะเลยนะ
ตอกเลยค่ะ
มันต้องตอกไกลๆ
ก็ตีไงตีแรงๆได้ไหม ได้ไหม
แต่ละ
โอเค ได้หรือยัง กองวางไว้ก่อนวางไว้
ได้แล้วแต่ว่าไข่ก็ลงไปด้วยอีก
ก็ค่อยเอาออกโอเค
มือดูเละ
อย่าเขย่าอย่าเขย่ามันจะกระเด็น อ่า โอเค
ฮะ
เอาซอสใส่
ซอสใส่สอง
แล้วแต่หนูเลยค่ะไม่ต้องใส่เยอะมันจะเค็ม
เค็มกูกันด้วย
เดี๋ยวแม่กินไม่ได้ เหยาะลง เหยาะโอเค
สองสามโอเคเอาสามค่ะ
อ่า โอเคค่ะตีค่ะตีค่ะตีค่ะทำครัวมันก็ต้องมีมือเลอะละลูกมันต้องเอาไปล้างเอา
คือดูเละ แต่
ตีไข่ค่ะลูกตีไข่ค่ะ
มีเปลือกไข่อยู่ในนั้นด้วย
โอเคเดี๋ยวค่อยเอาออก
เสียงตุ๊
อ่า
ตา
นี่คือไข่เจียวนะคะต้นข้าวทำไข่เจียวนะ
อันเล็ก
ค่ะ เทเลยค่ะลูกเทเลยค่ะ
เทเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเทลงเลยค่ะกลางๆถ้วยลูกอย่าเอามาขอบกลางเลย ใช่อย่างนั้นเลยค่ะโอเค
ตามท่วม
อืม
ตรงเนี้ยมันเหมือนถุงมากเลยขยับ
ตะหลิวอันเอยจับกระทะเอาแล้วอีกมือหนึ่งแซะแซะขอบขอบแซะเออใช่อย่างนั้นแหละค่ะค่อยๆแซะค่ะ
หนูคิดว่ามันยังไม่ได้
ทำไมแล้วทำไมคิดว่ามัน
มันรู้สึก
ยังไม่ได้แล้ว นั่นไงเห็นไหมมันไม่ติดกระทะเลยมันคือกระทะ ขอบขอบระวังระวังไข่เละโอเค
ไข่และไข่ตรงนี้มันขาดไปแล้ว
ไม่เป็นไร <coughs> เอาเตรียมตัวพลิกเตรียมตัวพลิก ให้แซะแบบนี้เอามือทำอย่างนี้ไม่ใช้มือทำอย่างนั้นโอเค
แซะ เอา
เข้าไปลึกๆมือหนึ่งจับกระทะมือหนึ่งจับกระทะไว้อย่าให้กระทะเคลื่อนมือหนึ่งซ้อน แล้วก็พลิก
อู้
พลิกอย่างนี้
พลิกไปได้
นี่ไงพลิกได้
ไม่ ได้แล้ว
อันนี้ไงเห็นไหม
แต่มันทับกันอะ
โอเคก็ไม่เป็นไรก็ค่อยเอาออก ไม่เอาออกช่วย นี่ไง โอเค โอเค
มันทับกันนะ
อืม กลับไปหาคุณยายเดี๋ยวเอากลับไปด้วยไหมไปเล่นที่บ้านคุณยาย
ใช่เดี๋ยวทำอาหารให้คุณยายกิน
โอเคอ่ะถือไว้ ถือก็จะได้ประมาณนี้โอ้สีสวยเลย สวยมากเลย
ที่สวยกว่าไข่นั้น
มาเทค่ะ
เทแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โชคดี ค่ะ
โอเค เอายกสองนิ้วด้วยยกเอาวางไว้กระทะวางไว้ no
เอ้ย
อืม โอเค
ขอไปช่วยหน่อย
อือฮึ